ขอเชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนร่วมงานฉลองวิหารพระธาตุสว่างมงคลธรรมและงานบุญประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดธาตุสว่างโนนย่างบ้านโนนย่างหมู่ที่ 5 ตำบลกุดสะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีวันอาทิตย์ที่31มีนาคมถึง2เมษายนพุทธศักราช 2566 โดยทางวัดธาตุสว่างโนนย่างชาวบ้านโนนย่างและผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันก่อสร้างวิหารเพื่อใส่ในศาสนกิจของพระสงฆ์บัดนี้การก่อสร้างวิหารแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางคณะผู้มีจิตศรัทธาและชาวบ้านโนนย่างได้มีมติเห็นชอบจัดงานฉลองสมโภชวิหารพระธาตุสว่างมงคลธรรมเพื่อถวายเป็นศาสนสถานในบ่อวอนพระพุทธศาสนาต่อไปโดยร่วมกันจัดทำผ้าป่าสามัคคีกองละ999บาทจำนวน 1,000 กองขึ้นเพื่อสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์และปรับปรุงสถานที่ภายในวัดธาตุสว่างโนนย่างจึงขอบอกบุญมายังท่านสาธุชนทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี 1,000 กองกองละ999บาทในเทื่อนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดทุกท่านทุกประการเทอญ กำหนดการวันศุกร์ที่31มีนาคม 2566 ขึ้น10ค่ำเดือน5 8 นาฬิกาทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์รับบริจาคจากสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป 11 นาฬิกาทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ 17 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สวดพุทธาภิเษกสมโภชพระวิหารพระธาตุสว่างมงคลธรรมสอยดาวตักบาตรสวรรค์เบิดมือกลางคืนมีมหรสพดนตรีสดสมโภชตลอดคืนวันเสาร์ที่1เมษายน 2566 ขึ้น11ค่ำเดือน5 8 นาฬิกาทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์รับบริจาคจากสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป 11 นาฬิกาทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ 17 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สวดอิปิติโสสวดพุทธาภิเษกสมโภชพระวิหารพระธาตุสว่างมงคลธรรมกลางวันมีหมอลำกลอนประยุกต์กลางคืนมีลำวงย้อนยุคกาสล่องโปรโมชั่นวันอาทิตย์ที่2เมษายน 2566 ขึ้น 12 ค่ำเดือน 5 8 นาฬิกา ตั้งกองผ้าป่าสามัคคี ณ วัดธาตุสว่างโนนยาง บ้านโนนยาง รับบริจาคจากสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป 10 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ 11 นาฬิกา ถวายผ้าป่าสามัคคี 1,000 กอง กองละ 999 บาท โดยพร้อมเพรียงกัน ถวายภัตตาหารเพล พระสงฆ์อนุโมทนา เป็นเสร็จพิธี กลางวันมีสอยดาวตักบาตรสวรรค์ กลางคืนมีมหรสพหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น คณะคำผุนร่วมมิตรตลอดคืน อย่าลืมเด้อ 31 มีนาคม ฮอด 2 เมษายน 2566 นี้ ไปร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี ไปเฮ็ดบุญนำกัน ในงานฉลองพระวิหารพระธาตุสว่างมงคลธรรม และงานบุญประจำปี 2566 ณ วัดธาตุสว่างโนนยาง บ้านโนนยาง หมู่ที่ 5 ตำบลกุดสะ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้